สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ มาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย นะครับ ก็วันนี้นะครับเนาะมาชมนะครับเป็นพระขุนแผนสองหน้านะเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับหลวงพ่อกวยนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับเนาะนี่นะครับเป็นขุนแผนสองหน้านะครับนี่นะครับปกติเราจะเห็นแต่ด้านหน้าเป็นขุนแผนด้านหลังเป็นกุมารนะครับองค์นี้ นะครับถือว่าหายากพอสมควรนะครับก็คือ เป็นพิมพ์แรกที่ผ่านมือผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาพาชมพระซองแล้วก็มาเล่าให้ฟังที่ว่า ทำไมถึงได้พระองค์นี้มานะครับผมนะแล้วก็นี่ความพิเศษนะครับมีจีวรนะครับใส่จีวรหลวงพ่อกวยไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับผมนะว่า ได้มายังไงนะครับผมนี่ ก็ดูเนื้อหาแล้วกันนะครับเห็นไหมครับคราบไขความเก่านะครับ เนื้อว่านสบู่เลือดนะเพื่อนพี่นะครับ นะครับ ของหลวงพ่อกวยนะครับผม นี่นะครับผมนะ ก็นะครับ เดี๋ยว ก่อนไปดูแนวทางการเล่นหานะวันนี้นะแล้วก็นะครับพระองค์นี้นะเพื่อนพี่นะครับ ผมได้มาจากนะครับผมได้มาจากป๋าท่านหนึ่งนะครับเนาะ ป๋าแกเอาพระมาให้ช่วยดูนั่นแหละครับแล้วก็เหมือนเอามาแบ่งปันนะครับเนาะก็ได้แบ่งปันกันไปนิดหน่อยนะครับแล้วตอนนี้นะครับก็เลย มาคุยกันถึงว่าพระในคอนะครับเนาะเหมือนแบบโชว์กันละกันนะครับอวดกันนะครับเนาะขิงกันตามสไตล์ คนเล่นพระละกันนะครับเนาะก็เห็นไหมครับนะก็ดูนะครับ ของแกความพิเศษก็คือเนี่ยนะครับเนาะมีจีวรหลวงพ่อกวยนะครับผมก็เลยนะครับ พูดคุยขอ แบ่งเขามานะพวกนี้แบบนี้นะครับ นี่นะก็เป็นพิมพ์สองหน้านะครับเนาะนี่นะครับก็ดู ครับขายความเก่านะครับเนาะนะครับเนี่ย ถ้าใครแบบว่าเคยเห็นเนื้อว่านสบู่เลือดหลวงพ่อกวยนะครับเห็นไหมครับดูง่ายนะครับเนี่ย นะครับเขาเลี่ยมใช้เขาก็เลยเอาจีวรนะครับหลวงพ่อกวยยัดใส่เข้าไปด้วยนะครับผมนะ ก็มาดูนะครับแนวทางการเล่นหาก่อนนะครับวันนี้นะปึ๊บ เห็นไหมครับ ดูคราบไขความเก่านะครับเนาะเล่นทั่วไปนะครับเว็บพาเว็บยูนะครับเนาะดีๆพาเล่นทั่วไปนะครับ นี่ครับเนาะเนี่ยดู นะครับดูคราบไขความเก่านะวันนี้นะเห็นไหมครับเดี๋ยว ขออนุญาตเข้าไปดูภาพนะครับเขาขายไปแล้วนะครับเห็นไหมครับ พิมพ์สองหน้านะเห็นไหมครับเนี่ยนะครับพิมพ์สองหน้านี่ถือว่าหายากกว่า พิมพ์ที่แบบว่าทั่วๆไปเป็นหลังกุมารนะพี่นะครับ ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับดูคราบไขความเก่านะเพื่อนพี่ๆนะครับผมนะ แล้วก็นะครับเดี๋ยว ทั่วๆไปที่ผมเจอพอเจอบ้างนะเพื่อนพี่ๆนะครับก็ถือว่าพอเจอบ้างแล้วกันนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเนี่ยนะครับหลังกุมารอย่างนี้นะครับก็เจอ พอเจอบ้างนะครับเนาะแต่ ขุนแผนสองหน้านี่ ถือเป็นองค์แรกที่ผ่านมือผมแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับที่จะเล่าให้ฟังนะครับเนาะ นี่นะครับก็เล่นหาทั่วๆไปนะครับเนาะ เว็บพานะครับเดี๋ยว นี่นะครับเนาะองค์นี้ก็เป็นนะครับเนาะนี่หลังกุมารนะครับเนาะที่ผมบอกว่าพอพบเจอบ้างนะครับเนาะแต่ขุนแผนสองหน้านี่ ไม่ค่อยเจอนะวันนี้นะ ถือว่าถ้าเป็นความ หายากถือว่าหายากกว่าหลังกุมารแล้วกันนะครับเอาง่ายๆแค่นี้แล้วกันนะครับเนาะส่วนใครแบบราคาเล่นหาก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วกันนะเพื่อนๆนะผมไม่ได้ โฟกัสตรงนั้นนะครับก็แค่เล่าให้ฟังว่าที่การพบเห็น ในทั่วๆไปนะครับเนาะ นี่นะครับผม อึ๊บมาเพื่อนๆนะมาลงกล้องส่องกันนะครับเนาะก็ <laughs> ตามสไตล์คนชอบพระนะครับก็เอามาให้ดูนะครับก็แบ่งกันไปแบ่งกันมาก็คุยเสร็จกับ ป๋าใช้ผ้าอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเก่งใช้ผ้าอะไรก็ ผัดกันส่องเหมือนศึกษานะครับนะพี่เนี่ยแล้วตอนนี้ก็ เลยพูดกันไปพูดกันมาแล้วป๋าก็แกพอมีองค์อื่นของหลวงพ่อกวยนะครับเขาก็เลยแบ่งกันมานะครับผมนะนี่นะครับ ก็มาลงกล้องนะครับผม นี่นะครับเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ก็นะครับถ้าใครหลวงพ่อกวยเนี่ยว่านสบู่เลือดไม่เคยเห็นก็ไม่ต้องนึกอะไรมากนึกภาพหลวงปู่โต๊ะนะครับเนาะ แต่เป็นเกจิยุคเดียวกันนะเพื่อนๆนะหลวงปู่โต๊ะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมรณภาพปี24นะครับถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะ หลวงปู่โต๊ะ24หลวงพ่อกวย22อ่ะนะครับเนาะท่านสร้างพระใกล้ๆกันนะครับผมนะ เห็นไหมครับพระท่านยุคใกล้ๆกันนะครับเนาะดูนะครับ ส่วนผสมนะครับส่วนผสมวิธีการสร้างก็ใกล้ๆกันนั่นแหละนะพวกนี้นะนี่ดูครับ เดี๋ยวว่านสบู่เลือดดูไขธรรมชาติของว่านสบู่เลือดนะครับความคมชัดของ พระแท้นะพวกนี้นะเนาะนี่นะครับ นี่นะครับผมแล้วก็นี่นะครับพิเศษในจีวรนะครับเนาะหลวงพ่อกวยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับดูอีกข้างนะพี่นะพิมพ์สองหน้านะครับผม นะดูไข่นะครับเนาะธรรมชาติของว่านสบู่เลือดนะครับ ก็นะครับเนาะมันก็ไม่ได้อะไรแปลกประหลาดอะไรนะเพื่อนๆนะเห็นไหมครับดูตรงข้อมือนะครับ ไขต่างๆพวกนี้นะครับเนาะมันจะมีในพระที่เป็นพวกผงพวกว่านนะครับ เพราะนะครับเนาะ เขาจะมี รวมถึงพระสมเด็จด้วยนะครับเพื่อนๆนะเขาจะ มีแบบน้ำนะครับเนาะที่เป็นแบบ เป็นทำให้ผงพวกนั้นนะครับเนาะมันเป็นของเหลวผมพูดถูกไหมครับนะครับพอเป็นของเหลวเสร็จนะครับ ก็ เขาก็ต้องเอาพิมพ์มากดนะครับเนาะถูกไหมครับ พอกดไปปึ้มนะครับพวกก่อนอื่นเลยนะครับเนาะพวกไข พวกไขพวกเนี้ยพวกน้ำพวกเนี้ยนะครับมันก็จะติดพวกแม่พิมพ์ออกมาแล้วมันก็จะเหนอะมันก็ฉาบตามผิวนั่นแหละนะครับที่ พระสมเด็จจะเรียกว่าบางองค์จะเป็นพวกรอยเหนอะนะพี่นะคล้ายๆกันนะครับพอผ่านไปผ่านมาไอ้เขาไอ้น้ำไขต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นไหมครับเห็นไหมครับมันก็จะเป็นไขมันก็จะมีฝุ่นมาจับอะไรอย่างนี้นะพี่นะ มันเป็นธรรมชาติของนะครับเป็นธรรมชาติของการสร้างนะครับที่เราพอจะนึกภาพออกนะครับพี่ นะครับมันก็ไม่ได้แปลกประหลาดที่ผมจะบอกตลอดว่านะครับพระ นะครับ ผงว่านนะครับเนาะผงพุทธคุณผงอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยผงสบู่เลือดนะครับมันจะมีไขต่างๆนะเพื่อนๆเนี่ย คือมันเป็นธรรมชาติของการสร้างเท่านั้นเองนะเพื่อนๆเนี่ยถ้าเราคิดภาพออกนะมันไม่ได้ประหลาดอะไรนะครับแต่ถ้ามันไม่มีอ่ะแล้วบอกว่าเป็นพระเก่า อย่างนั้นผมว่ามันประหลาดนะนี่นะเพราะมันผิดธรรมชาติไงครับนะครับมันเป็นเรื่องที่ ผิดธรรมชาติที่เรารู้กันนะเพื่อนๆนะเนาะ ก็ผมจะบอกตลอดนะครับว่านะครับพระนะครับให้ดูวิธีการสร้างนะครับเนาะ นะครับเนาะ สมมุติ ว่าพระหลวงพ่อเดิมแล้วกันนะครับเนาะ2485หล่อปั๊มถูกไหมครับ หล่อปั๊มเราก็ต้องดูวิธีการสร้างนะครับสองหล่อปั๊ม ทำยังไงต้องคมชัดถูกไหมครับเพราะปั๊มนะครับแล้วก็จะมีขอบยังไงหล่อโบราณ ที่ท่านออกต่างวัดวัดหนองหลวงอย่างเงี้ยเป็นยังไง ถูกไหมครับถ้าวิธีการสร้างมัน ผิดเพี้ยนนะครับเนาะมันไม่ใช่นะครับสมมุติพระรุ่นนี้นะหล่อโบราณนะครับเนาะแต่มาหล่อปั๊มเลยอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไปไม่ได้แล้วคือถูกไหมครับ อย่างนี้แหละครับนะที่ผมจะพูดให้ฟังตลอดว่ามัน วิธีการสร้างต้องสนใจด้วยนะครับไม่ใช่จะไปดู เฮ้ยติ่งนะโค้งติ่งเลี้ยว แต่นะครับหารู้ไหมว่าไอ้ติ่งไอ้โค้งไอ้เลี้ยวน่ะมันทำได้ไม่นี่นะ แต่วิธีการหล่อโบราณที่แต่ยุคโบราณนะครับธรรมชาติความเก่าต่างๆ ผมก็ยังมองมันทำไม่ได้นะครับถ้า เราดูเป็นนะครับถ้าเราศึกษาจริงๆนะผมก็เลยมองว่านะครับ กรรมวิธีการสร้างต่างๆนะครับที่การเล่นพระนะครับก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ อยากให้แบบเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะสนใจนะครับเนาะ ก็เหมือนประวัติศาสตร์นะครับเนาะเล่นพระเรา เล่นพระนะครับบางคนที่แบบจะตีแต่เป็นราคานะครับก็ไม่ได้สนใจ กูจะตามแต่ติ่งนั่นแหละนะครับกูก็จะตามแต่ขอบนั่นแหละนะครับกูก็จะตามแต่ขีดนั้นขีดนี้จุดจ่ายตังค์นะครับ แต่นะครับไม่ศึกษาประวัติศาสตร์ไม่ศึกษาอะไรนะครับบางคนก็ นะครับเนาะบางที่เขากำลังเป็นที่วิจารณ์กันทุกวันนี้นะครับไปขอบข้างเรื่อยนะถูกไหมครับ ถ้าคนไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ก็ทำไมมันขอบข้างเรื่อยแต่ที่ไหนได้นะครับเครื่องปั๊มมันมีเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่ยุคร.4นะครับแต่ทำไมยุคต่อยุคหลังร.4นะครับขอบข้างเรื่อยจะพูดกันประมาณยุค2 25 246กว่าก็คือยุคร.5นะครับถูกไหมครับ ทั้งที่ร5ท่านอนุญาตให้โรงกษาปณ์นะครับช่วย สร้างพระเครื่องนะครับเนาะเพราะก็คือเป็นเนื้อดินเนื้อผงเนื้อว่านมันแตกหัก นะครับท่านก็เลยเมตตาให้โรงกษาปณ์นะครับเนาะทำเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะครับเนาะ แล้วมันก็เลยประวัติศาสตร์มันก็เลยย้อนแย้งกันตรงนี้แหละว่าเฮ้ยแล้วขอบข้างเลื่อยมันมาในยุคไหนวะแล้วโรงปั๊มไหนสร้างวะเพราะโรงปั๊มเอกชนนะครับมัน ในคือโรงปั๊มเอกชนคือเป็นประวัติศาสตร์นะพี่นะโรงปั๊มเอกชนมันมีหลังพ.ศ. 2500นะครับแล้วที่สำคัญไอ้เลื่อยตัดเหล็กอ่ะ มันก็มีหลังยุค 2500 เหมือนกัน นี่แหละครับมันก็เลยเป็นอะไรที่มันย้อนแย้งนะครับว่า เล่นพระนะครับดูวิธีการสร้างดูประวัติศาสตร์อะไรควบคู่ไปด้วยนะครับเนาะมันจะได้แบบ มีข้อโต้แย้งมีคำตอบให้ตัวเองนะครับแล้วบางที นะครับไอ้สิ่งที่เขาบอกเราอะนะครับเราขีดนั้นขีดนี้บางทีเขาบอกเพื่ออะไรนะเขาบอกเพื่อที่จะขายบางอย่างหรือเปล่านะครับถูกไหมครับ ก็เหมือนที่ผมพูดตลอดนะครับเนาะพระนะครับ ตำหนิขีดนั้นขีดนี้หูแตกนะครับหูแตกปากเป็นรอยอะไรอย่างนี้นะครับ มันเกิดจากการสร้างที่เขาไม่ได้ตั้งใจเหมือนโค้ด เหมือนอะไรนะครับมันเกิดจากการปั๊มไปนานๆอ่ะแล้วบล็อกมันเสื่อมอ่ะบล็อกมันเสื่อมแล้วบล็อกมันแตกอ่ะนะครับเนาะ นะครับสมมุติพระ10,000 องค์นะครับบล็อกจะแตกตอน 8,000 ถึง 10,000 อย่างเงี้ยนะครับ มันก็มีบล็อกมันก็มีแตกอยู่นะอยู่ 2,000 เอาถ้าไม่มีแตกอีก 8,000 ก็เก๊ดิ แต่มันแปลกนะมือมันน่าแปลกใจที่ว่าเอ้ยทำไมถึง พระที่มันน้อยนะครับบล็อกแตกหูแตกอะไรที่มันเกิดจากการชำรุดของบล็อกอะนะครับ ว่าก็จะเป็นจุดจ่ายตังค์ตำหนิจุดจ่ายตังค์แต่ทำไมมันซื้อขายกันไม่หมดสักทีอ่ะเพราะ พระมันมีน้อยแล้วไงมันมีแต่มันแปลกไหม ว่ามันก็เล่นกันอยู่ทุกวันเนี่ยว่ามันมีบล็อกทำไมมัน มีตลอดเลยอ่ะก็เลยงงว่าเอ้ยมันเขาชี้อ่ะเพื่อ เป็นตำหนิที่เขาตั้งใจทำอะไรอย่างนี้นะครับคือเป็นความหมายผมนะครับนะก็เล่าสู่กันฟังนะครับเนาะ ว่า จะเล่นอะไรก็เล่นไปแต่อย่าแบบอย่ามองข้ามสิ่งที่แบบวิธีการสร้างนะครับแล้วก็ประวัติศาสตร์ อะไรต่างๆนะครับการผสมโลหะในยุคนั้นนะครับแล้วก็ไทยนำเข้าโลหะยังไงไทยเอาลักมายังไง ประมาณนี้นะครับแล้ว ก็ แนะนำกันประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับเนาะก็โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่เช่นเคยนะครับเนาะที่แวะรับชมแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยละกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ